อยากให้พูดถึงการกลับมาเล่น เมืองไทยนะครับ มีคนถามผมว่า วันนี้ที่มึงอะกลับมาอยู่ กับ BG แล้วอะ กับการที่มึงต้องอยู่ญี่ปุ่นมา7 ปีอะ มึงเคยอยู่คนเดียวแล้วเคยคิด ทบทวนไหมว่า ถามกับตัวเองว่ามึงเสียใจไหม ที่มึงกลับบ้าน ก็กลับมาเนี่ยผมรู้สึกสบายใจ เพราะนี่คือบ้านของผม อันนี้คือพูดจริงๆครับผมรู้สึกสบายใจและมีความสุขจริงๆกับการที่เราได้กลับมาบ้าน ที่ BG เป็นบ้านใหม่ของผมแล้วคงจะเป็นบ้านที่อบอุ่นสำหรับผม ที่สามารถฮีลใจผมได้ พี่รู้ไหมว่ามีแต่คนบอกว่าผมอะ หมดความมั่นใจตั้งแต่เล่นเจลีกจนไม่ได้ลงแล้วมาเล่นทีมชาติอะพี่เชื่อปะ ให้ผมลงเล่นเจลีกอะก็ลงเล่นทีมชาติอะ ผมมีความมั่นใจแบบ ผมรู้สึกโคตร สบายใจเลยนะสิ่งที่ผมจะพิสูจน์ได้เหรอ ที่คนมองว่ากลับมา เจจะเหมือนเจคนเดิมหรือเปล่า นั่นแหละคือสิ่งที่ผมจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นในสนาม อยากจะพูดง่ายๆเลยว่าผมเกิดมาจากเทโรก่อนสโมสรแรก ผมเกิดมาจากนายไบรอันมาคากับโค้ชแอนดรูออสหรือแม้กระทั่งปีเตอร์บัตเลอร์ ที่เขา เลือกผมมาทำให้ผมได้มีจุดเริ่มต้นที่ดี เขาให้โอกาสแล้วก็ แน่นอนว่า BC เทโรศาสนะ เป็นทีมที่เก่าแก่ที่สุด แล้วก็ แฟนบอล เป็นแฟนบอลที่อบอุ่น ผมยังจำภาพที่ วันแรกที่ผมเข้าไปแล้วก็ แฟนบอลแบบทำ ไวนิลเหรอ แล้วก็แปะชื่อว่าชนาธิปหรือว่าเมสซี่เจแล้วก็พร้อมที่จะเชียร์กับเด็กอายุ19คนหนึ่งที่เพิ่งขึ้นมาอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าขอบคุณเสมอมา แม้กระทั่งวันหนึ่งที่ผมต้องย้ายจาก เทโรไปเมืองทองก็ตาม อาจจะมีแฟนบอลที่ไม่พอใจอ่ะผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะคนก็มีคนชอบคนไม่ชอบเพราะอย่างที่ผมบอกว่า แฟนบอลอ่ะ เขารักตัวสโมสรเขาไม่จำเป็นต้องมารักในตัวนักฟุตบอลเพราะนักฟุตบอลไม่ได้อยู่กับสโมสรตลอดไป แต่สโมสรอยู่ตลอดไปผมรู้สึกขอบคุณตรงนั้นมากครับแล้วก็ขอบคุณแฟนบอลเมืองทองถึงจะเป็นเวลา ปีครึ่ง แต่สุดท้ายแล้วผมก็ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันได้แชมป์ด้วยกัน ขอบคุณผู้บริหารเมืองทองครับ คุณรวิโหลทองครับที่ให้โอกาส ให้ผมเติบโตไปอีก หนึ่งความฝันที่ผมได้ทำสำเร็จแล้วในการที่ไปเจลีก ไม่ว่าจะเป็นแฟนบอล BC เทโรแฟนบอลเมืองทอง หรือแม้กระทั่งแฟนบอลทีมชาติไทยวันนี้7 ปี เจได้กลับมา กับบ้านหลังใหม่ที่ BG ไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมอะไรแต่ถ้าคุณอยากจะมาเชียร์ผม หรือว่าอาจจะไม่ได้เชียร์ BG อ่ะแต่ว่าอยากจะมาดูผมเล่นอ่ะ ผมก็อยาก จะโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดเพื่อตอบแทนให้ทุกคนอ่ะ ได้มาดู การกลับมาเล่นไทยลีก แล้วผมจะเอาอะไรมาฝากเพื่อนๆแน่นอนว่า สิ่งที่ผมไปเรียนรู้กับเจลีกมา7 ปีอ่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะ ผมก็คงทิ้งไอ้ตรงความเป็นมืออาชีพตรงนั้นไม่ได้ เราต้องแสดงสิ่งที่เราเป็นมืออาชีพ ให้น้องๆ กับนักฟุตบอลไทยได้ดูหรือว่าแม้กระทั่งเพื่อนๆได้ดูหรือแม้กระทั่งรุ่นพี่ได้ดู ไม่ว่าจะเป็นการเล่น การมีวินัยกับตัวเองหลายๆอย่างแล้วก็ ถ้าเราทำให้เขาดูก่อนอ่ะเขาก็จะทำตาม ถ้าเราทำเป็นรูทีนเขาก็จะทำตามเพราะ การที่ผมได้ไปอยู่ซึมซับกับ รุ่นพี่อ่ะในแต่ละทีมทั้ง2สโมสรที่เจลีกเนี่ย เราดูเขาทำ เราก็อยากทำตามสุดท้ายแล้วเราได้ตรงนั้นมา ผมก็เป็นรุ่นพี่ ผมก็ต้องทำให้พวกเขาดูก่อน คุณประวินเขาบอกผมว่า ผมอยากให้คุณอะ มาชี้นำน้องๆชี้แนะน้องๆเพราะคุณคือผู้มีประสบการณ์ หรือแม้กระทั่งพี่มุ้ยก็ตาม อยากให้มาแนะนำน้องๆเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆทั้งในและนอกสนาม นั่นคือสิ่งที่คุณประวินเขาฝากกับผมไว้ครับ สุดท้าย แฟนบอล BG ทุกคนครับ วันนี้ผมได้มาอยู่กับ BG แล้วแล้วก็อยากให้แฟนบอล BG เข้ามาเชียร์ที่สนามเยอะ แล้วมาร้องเพลงแล้วมาเชียร์ ไม่ว่าจะเป็นวันที่เราแพ้ในวันที่ชนะ อยากให้ทุกคนอ่ะมาร่วม เป็นบ้านหลังเดียวกัน แน่นอนว่าเป้าหมายแรกคือ ผมอยากเป็นแชมป์อยู่แล้วครับการเล่นฟุตบอลมันต้องเป็นแชมป์อยู่แล้วเพราะว่า ความฝันของผมอะที่เจลีกมันสูงสุดแต่ความฝันที่ได้กลับมาที่เนี่ย คือเราก็อยากได้แชมป์กับ BG คือทุกคนก็เฝ้ามองแฟน BG ก็เฝ้ามองหรือแม้กระทั่งแฟนบอลชาวไทยอะ ที่เขาอาจจะยังไม่มีทีมเชียร์ อยากจะบอกว่าเป้าหมายของผมก็คือการที่จะเอาแชมป์ไปพร้อมกับ BG ครับ
ไซโก้